สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟดีใช่ค่ะค่ะเย้แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่พีโอเคโอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าใบไม้ drop ของ โอ พี ค่ะ หุยต้องลองดูแล้ว เธอเขาจะลองตัดใบไม้ดูแล้วนะ ไหนดูสิอู้หู
แย่งแย่ง
โอ้โห โอ้โหทุกคนดูดิโหของ
โอ้ ย
โอ้โหของ ของเต็มไปหมดเลยโหเยอะมาก โอ้ยแล้วมาโยนใส่เขาทำไม โยนลงน้ำดิบื้อโห
<laughs>
โยนก่อนโยนก่อนโยนก่อนทุกคน โอเค ซึ่งการโอ้
โยนลงนะ <laughs>
ย โอเคค่ะ ซึ่งการแข่งขันของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมดสองรอบนั่นเองนะคะ รอบแรกนะคะ ก็คือแข่งนับแร่ตามจำนวนนะคะ เราจะให้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ ในการฟาร์มแร่นั่นเองนะคะ แล้วก็รอบที่สองนะคะ ก็จะเป็นแข่งต่อสู้นั่นเองจ้า โอเค ทิ้งก่อน ทิ้งก่อน เธอ อุ้ย
ฮะ
อย่าตีเขา เธอเห็นต้นไม้ตรงนู้นไหม
ไหนไม่มีเลย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ้าวเหรอ
ฝั่งนู้น เห็นปะเห็นตรงนู้นปะ
อ๋อต้นไม้สีเขียวอ่อนๆปะอยู่ริมซ้ายปะ
เอออยู่ตรงนู้นนั่นแหละ ก็คือเดี๋ยวเขาจะจับเวลา สิบห้า นาที เราจะต้องแบบทำการว่ายน้ำเพื่อไปยังต้นไม้ตรงนู้นให้ได้ โอเคปะ
อ๋อแค่สิบห้านาทีใครว่าถึงก่อนชนะ
ไม่ใช่ สิบห้า นาทีว่ายไปแล้วก็ไปฟาร์มใบไม้ไง
อ้าวแล้วต้นเนี่ย
ต้นนี้ไม่ให้ ต้นนี้ไม่ให้ฟาร์มเข้าใจ เอ้ย บอกว่าไม่ให้ฟาร์ม โห
<laughs>
เดี๋ยวก็ตีเลย พร้อมไหม จะจับเวลาแล้วนะ
สอง อ่า
สาม สอง หนึ่ง เริ่ม อุ้ย โอเคไปก่อนเลยวะ ตามแล้ว
<laughs>
ตามแล้ว นี่ทุกคนเราจะทำให้เสียเวลาในการฟาร์มของนิดนึงเนี่ยฮะ โอ้ยแต่โอเคเขาไปก่อนว่ะทุกคนไม่ได้
อ่า
ว้าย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 หยุดดูเขาทำไมเหรอ เอ้ย ตีทำไมเหรออุ้ย
<laughs> เธอว่าผิดทางอ่ะ
ว้ายอาการหมดอาการหมด ผิดทางไหนถูกทางแล้วเนี่ย เขามาแล้ว เขามาแล้ว โอ้ย บุ้ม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 ว่ายน้ำทุกคน ตอนนี้คือแบบว่าเสียเวลาไปประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ ในการฟาร์มของของเรานั่นเอง เฮ้ย มาถึงแล้ว อย่าลืม spawn point ด้วย spawn point ด้วย spawn point ด้วย
เอ้ยขี้โกงอะมึงพิมพ์ค้างไว้หรือเปล่าเราน่ะอ้าย
ไม่ได้พิมพ์ค้าง อะ พิมพ์ให้ละ
ภาษาอังกฤษอ้าว
พิมพ์ให้แล้ว ว้ายต้นไม้ก็อยู่สูงเกิน
โอ้
ไม่รู้มันก็อ้าวแย่งของเขาอีก โคตรแย่เลยทุกคน โดนแย่งอะ
<laughs> ไม่เห็น
ไปต้นไม้อันใหม่ก็ได้ไปแล้ว drop ลงมาเจ้าหนู ขอชุดดีๆด้วยนะเจ้าหนู ถ้าได้ชุดดีๆก็ถือว่าดีอะนะเจ้าหนู เฮ้ย ทุกคน พี่ขวัญคิดว่าแต่ละใบไม้มัน drop ของไม่เหมือนกันแน่เลยอะ อันนี้คือเราไม่ได้ชุดเกราะเลยอะดูดิ
ทำไมอ่ะ
ได้แต่แร่อะ
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ
ไม่โอไม่มีแต่ต้นไม้ดี
ไม่นะ ใช่ไง
<laughs>
แต่เราสามารถ teleport ได้ถ้าเธอพอใจอยากจะไปอะนะ
เทพลไงอ่ะไปไหน
อุ้ยไม่ไหวแล้วทุกคนไม่ได้อ่ะ อันนี้มัน drop แค่แร่อย่างเดียวจริงๆอ่ะ มันไม่ drop ชุดเลย เอาเป็นว่าเธอถ้าเธอพร้อมอยากจะไปแบบไบโอมธรรมดาเธอก็บอกเขาแล้วกันนะ
อ่าได้ได้พร้อมละ
ใช่แล้วเขาจะได้พาไป พร้อมแล้วเหรอ คือแบบไม่เอาแล้วเหรอตรงเนี้ย
พร้อมละพร้อมละ
โอเค โอเค เดี๋ยวเขาจะทับ locate village แล้วดูดีกว่าว่ามันจะไปโผล่ที่ไหนนะทุกคน ว้าย โผล่ที่ไหนไม่รู้ แต่หนูจะตาย มันโผล่ในทะเลทราย
<laughs>
ที พี มา ที พี มา ที พี มา
ไม่ไปหรอก
ที พี มา
ไม่ไป
โอ้โคตรแย่เลยให้เขาเสียเวลามา ที พี หาให้หรอ
เออมาแล้วดิ
โอ้ แต่ว่าที่นี่มันไม่มีต้นไม้ไงล่ะ
อ้าวแล้วให้ที่พิมพ์มาทำไมอ่ะ
<laughs> ก็คิดว่ามันจะมีต้นไม้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปที่อื่นทุกคนเราต้องไปที่อื่น เราต้องไปที่อื่น
<laughs>
เราต้องไปที่อื่น มันไม่ได้ ตรงนี้มันไม่มีของเลย โอ้โห แล้วนี่ที่ไหนเนี่ย โอ้มันที่เดิมอ่ะ อะไรเนี่ย แล้วต้นโอ๊กอยู่ไหนหมดเนี่ย โอ้โห ทุกคนเสียเวลาไปละ เอาเป็นว่าวิ่งหาแล้วกันนะ เผื่อจะวิ่งเจอต้นไม้อื่นแทน <laughs>
อ่าฮะ
โอเค โอ้ แร่เยอะมากทุกคน แล้วมัน drop เป็น ingot ทำไมวะ เสียเวลาแล้วเนี่ย เสียเวลา
เราเป็นนักเก็ตหรือเปล่า
เออ นักเก็ตเดนักเก็ต โอ้โห พูดถึงนักเก็ตแล้วก็หิว ทุกคนพี่จะต้องวิ่งหาต้นไม้อย่างอื่นแทนนะเนี่ย แถวนี้มันมีแต่เอ่อต้นอาคาเซียเต็มไปหมดเลยอะโอ้โห แล้วก็ติดกับทะเลทรายอะฮัลโหล สวยแล้ว ไม่มีต้นไม้อย่างอื่นเลย ต้นโอ๊กอยู่ไหนเฮ้ยนี่ไง นี่ไง ต้นโอ๊ก เอ้ย เอ้ย นี่ไง drop แล้ว drop ชุดแล้วทุกคน ผมมาเจอต้นโอ๊กที่มัน drop ชุดแล้ว โอ้โห อยากเก็บอะแต่ก็ไม่ได้แล้วอะทุกคน แต่ของมันจะเต็มตัวทำไงอะทำใจไม่ได้
โง่
เอ้า เอ้า มีการมาว่าเราอีก
ๆ
โอ้โห แย่นะเราอะแย่นะเราอะหืม
อะไรใครแย่
แย่นะเราเป็นคนแย่นะเราอะเธอแหละเป็นคนแย่
เธอเหรอ ทำไมพี่ขวัญแย่อย่างงี้อ่ะรับไม่ได้
เธอแหละเป็นคนแย่
อ่ะว่า
ไม่ต้องไม่ต้องมาพูดเลย
<laughs>
เป็นอะไรเนี่ย เขาขอหยุดเวลานะ
อยู่ทำไม
เขาจะหยุดทำไมอะก็เขาจะหยุดอะจะทำไมอะ <laughs>
พี่โกงสัตว์อ่ะ
ไม่ เขาจะหยุดแล้วเขาก็จะให้ของเธอทำตัวเธอให้ว่างสักประมาณสามช่อง
ให้ห่ออะไร
เธอหยุดนะ เธอห้ามขุดอะไรเด็ดขาดเลยนะ
แบบ
เอ้ย เราจะนับเวลาต่อนะทุกคน สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ตอนนี้เราให้กล่องไป คุณก็สามารถเก็บของไว้ได้แล้วนะเข้าใจไหม
อ่าฮะ ทำเสร็จด้วย
ใช่ ทำเซตได้ก็ทำเซตเอาเองหน่อยเดี๋ยว เฮ้ย เหนื่อยแล้ว
เออไม่ใช่โปรเจกต์ผมไม่ใช่โปรเจกต์ผมไม่ใช่โปรเจกต์ผมทำเองทำเองไม่ใช่โปรเจกต์ผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะ จริงเปล่า โอเค ทุกคนเก็บไว้ละ เต็มแล้วหนึ่งกล่อง นี่คือแบบเต็มไวมากอะ เต็มไปแล้วหนึ่งกล่องอะเกิน
มันแค่กล่องเล็กเนี่ย
เกินไปอะจริง มันเต็มไปแล้วหนึ่งกล่อง โอเค เราจะต้องรีบหาของต่อนะครับผม เวลาก็กำลังเดินต่ออยู่นะทุกคน
ที พี ไปได้ใช่ไหม
เวลากำลังเดินต่ออยู่ อะไร ทีพีหมาเขาได้ไง โกงเหรอ
<laughs>
ขี้โกงเหรอ ไม่ให้ เธอต้องหาเอง
ได้
ตอนนี้เขาเจอเอง เธอต้องหาเอง
ผมได้ชุดแล้วอะครับโทษที
ก็ได้ไปเดี๋ยวครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยครับคุณครับ แต่ผมรู้สึกรำคาญ นักเก็ตว่ะ ผมจะเก็บดีป่ะวะ แต่จริงๆเก็บมามันก็คราฟได้นะทุกคน แต่มันรำคาญอะ ไม่เอาดีกว่า เราไปหา เอ่อ ต้นโอ๊ก ต้นโอ๊ก นี่ไง เราจะเจอต้นโอ๊กอีกหนึ่งต้น ขอทำการเก็บของสักนิดหนึ่งแล้วกันอ่ะนะ ดาบอะไรเนี่ย ดาบสไมซ์ ดาบน็อกแบ็ก ดาบไม่ค่อยแซ่บเลยอะทุกคน เฮ้ย ดาบไม่ค่อยแซ่บเลย
ไม่แซ่บเหมือนเธออะ
ทิ้งของก่อนนะ ของแบบว่าเยอะเกิน เก็บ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 ทิ้ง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 ไปครับผม ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โห คือแบบ โอ พี จัดอะ โอ พี มากอะ
อะไรเหรอ
ของโหดเกิน ของโหดเกิน
บาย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 บา
ไอผลเวลไวนี่มันได้เยอะขนาดไหนวะ
ย
เฮ้ย อยากรู้อะ หืม
เยอะกว่าเธอเหรอ
เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ฟาร์มชุดอีกสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มแร่กันละ ไม่ไหวอะ drop ลงมาครับผม
ไม
drop ลงมาหาผม
่
drop ลงมาครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สาม นาทีกว่าๆนะคะ
แล้วไงอะครับ
ถ้าคุณไม่รีบคุณก็จะไม่ทันแล้วนะคะคุณโอเค โอเค
ผมว่าผมทันวะผม
เก็บแร่ก่อนเก็บแร่ก่อนเก็บแร่ก่อน
ผมทันทุกการกระทำ
จริงปะเนี่ย โหดเกิน โหดเกิน อ่ะคุณ
ไม่เหมือนเธอหรอก
นี่เนี่ยต้นโอ๊ก
กากทุกการกระทำ
ขอดาบหน่อย <gasps> ดาบอันนี้คือแบบดี ดาบที่เก็บไว้ก่อนหน้านี้คือทิ้งไปได้เลยนะทุกคน อื
ผมว่าผมใช้ดาบกากผมก็ชนะเขาอยู่ดีอะครับ
ม อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ เฮ้ย หยามขนาดนั้นเลยสิ หยามขนาดนั้นเลยสิ
ใช่อะก็ ฝีมือมันกระจอกเกินไปอะเรามีอะไรต้องกลัว
หยามขนาดนั้นเลยสิ
มีอะไรต้องกลัวเหรออืมถามหน่อย
หยามเกิน หยามเกิน
เป็นใครเหรอทำไมต้องกลัวเหรอ
หยามเกิน ไม่ไหวว่ะทุกคน
อะไรไม่ไหวปวดขี้เหรอ
ไม่ไหวแล้วก็คือ ของเต็มดิ ใครปวดขี้ โอเค มันต้องเอา โอ้โห ว่าแล้ว โอเค เอาแร่มาเลี้ยงไว้แล้วเรียบร้อย คนนี้นี่เขาไวจริงๆ
อะไรเหรอ
ในกล่องไง แหม แร่เต็มเลยนะ
ตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
ก็นั่นแหละ <gasps> drop ผิดอีกแล้ว ไป drop กล่องของทิ้งได้ไงเนี่ย โอ้ย จะหมดเวลาแล้ว จะหมดเวลาแล้วนะ น้องๆหนูหนู น้องๆหนูหนู อ่าแล้วต้นไม้ก็อยู่ไกลไกลตัวละพี่แพ้แน่เลยทุกคนเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีกว่าๆไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ ขอแร่ขอแร่ขอเยอะๆขอเยอะๆเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเอ้ยจริงเป้า ทำไมคุณมั่นหน้าจังเลยอ่ะ ทำไมคุณถึงมั่นหน้าจังเลยว่าคุณจะชนะฮะคุณโอเค
มันดิ
ทำไมคุณมั่นว่าคุณจะชนะ ทั้งๆที่คุณอาจจะแพ้ก็เป็นได้อ่ะ คุณแพ้ผมแน่ๆผมบอกแค่นี้
พูดผิดพูดใหม่น้อง
อุ้ยไม่น้องว่ะใครน้องเธออ๋อคือแบบขุดมาแต่ไม่ได้เข้าตัวเลยฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวหมดเวลาค่ะหยุดนะคะ stopping ทุกการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับทับคิวมาเลยครับ
มันอะไรไม่ให้ขุดไอ้นี่เหรอ
อ้าวก็ขุดมาสี่กล่องอ่ะ
เขาบอก stopping ทุกการ
ก็คิดว่าเธอแบบแอบเนียนขุดใบไม้อยู่หรือเปล่าหมายถึงว่าให้หยุดขุดใบไม้นะห้ามเก็บของที่อยู่บนพื้นด้วยเพราะถือว่ามันไม่ทันแล้ว
ก็มีแค่เนี้ย
ว้าย
โอ้
ว้า
ย
ย ว้าย ของพี่คือมีเต็มกล่องหนึ่งกล่องแล้วก็หกสิบสี่มาอีกหนึ่งอันแล้วก็อีกประมาณหนึ่งของพี่พีไม่เต็มกล่องแล้วก็มีเศษอีกหน่อยหนึ่งว้ายผมชนะครับรอบนับแรกครับ
แล้วไงวะ
อ้าวแล้วไงอ่ะก็ชนะอ่ะ
แล้วไงวะ
แล้วไงอ่ะมารอบต่อสู้นะคะทุกคนเรามาเตรียมของที่โหดที่สุดของเรากันดีกว่านะครับผม
พัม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 
สาม สอง หนึ่งเริ่มต่อสู้ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มา <laughs> ก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ยมีคนติดไฟว่ะ มีคนติดไฟว่ะทุกคน
แล้วไง
แล้วมาตีในน้ำอย่างนี้ก็แพ้ดิ
แล้วไง
โอ้ยเจ็บนะเจ็บนะโอเคอย่าทำเขาเลยเขาเจ็บแล้วโอเคเขาเจ็บมากเลยอ่ะ
เอ้ยแล้วไงวะแล้วไงวะ
แล้วไงวะแล้วไงวะ แล้วไงแล้วไงแล้วไงอ่ะ
เอ้ยคนสำลักน้ำตาย
ขอไว้ด้วยจะน้ำตายอ่ะ ขอไว้อีกรอบนึงจมน้ำตายเฉยอ่ะขอไม่ขอไว้
ขอไม่อะไรผม
ขอไว้ขอไว้
ตายครับ ผมไม่ตายครับ
ขอไว้อีกรอบนึ อีกรอบนึง
อ่ะได้ได้ได้ถือว่าจะถือเต็ม
ไปรีเลือดไปรีเลือดไปรีเลือด
กักจัดเตอ
โอ้ยกากจัดอืมใช่สิ ที พี มา
อะไรอ่ะทำไมทำไมไม่ไม่เล่นในน้ำแล้วว่า
ทีพีมา ทีพีมา ไม่เล่นแล้วในน้ำอ่ะลืม
มี มีความขี้โกงอะเลือกตำแหน่งในการเล่นน่ะทุกคนคิดดูดิ
ลืมดูอ่ะ ลืมดูอ่ะ
เขาโกงขนาดเขาโคตรเอาละนำเปรียบอะเขามีการเลือกที่อ่ะ
มาสามสองหนึ่งเริ่ม อุ้ย ดาบติดไฟเหรอ
วายวายวาย
โอ้ยทำไมเขาฟันไม่โดนเลยวะ อุ้ย
อุ้ยดาบอะไรดาบไอรอน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ดาบไอรอนเหรอดาบไอรอนเหรอ
อุ้ย ใช่ อ้ายยอมก็ได้วะทำไมมันตีไม่ได้เลยอ่ะ ดาบเธออะไรอ่ะ
ดาบอะไรเหรอก็มันจะช้ำเนตแล้วก็ช้ำเนตบีไฟเป็กสองไง
โอ้เขาก็ Sharpness V ไฟไอ Sharpness ไอ วี แล้วก็ไฟ เอส พี สอง ชุดเธอสะท้อนอีกแล้วใช่ไหม
ยา
ว่าแล้ว ผมไม่มีชุดสะท้อนเลยเว้ยทุกคนไม่ได้มีชุดทอนเลยไม่ได้หา แบบตีแล้วไม่เจ็บเลยอ่ะโอเคอ่ะอ๋อหรอมันดูเหมือนไม่เจ็บเลยอ่ะเนี่ยไอ้ฮู้ฮู้มีเสียงอ่ะก็คือมันติดสะท้อนนะทุกคน เฮ้ยแพ้ต่อสู้เขาอีกแล้วว่ะทุกคน
กระจอกจัดแบบดำน้ำตายอะไรไปเนี่ย
ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาพูด ไม่ต้องมาพูดโหคนลืมดู คือประเด็นอ่ะเลือดเขาเหลือหนึ่งหัวใจเว้ยแล้วเขาก็แบบถ้าไม่ดำน้ำคือมันจะว่ายน้ำช้าใช่ป่ะเขาก็เลยดำน้ำยาวๆเลยทีนี้ก็ลืมดูว่าอ้าวอากาศหมด <laughs> โดนขังแน่โอเคโดนขังแน่โอเคโดนขังโอเคโดนขังแน่
อะไรอ่ะแข่งแค่น้ำผมเปล่าแข่งแค่น้ำผมเปล่าเออ ขาแล้วไงอ่ะขาแล้วไง
โอเคโดนขังแน่ขึ้นมาไม่ได้ตายแน่
ขาแล้วไงอ่ะโอ้ยผม
<laughs> อ่าทุบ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 เหรอทุบเหรอทุบเหรอทุบเหรอ
ผมหายใจในน้ำได้ผมหายใจในน้ำได้
อะไรไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น <laughs> เฮ้ยทุบใหญ่เลยวะ ทุบใหญ่เลยวะจริงเปล่าจริงเปล่า
เออไปใกล้ๆดีกว่า เออได้อี
จ้าโอเคค่ะทุกคนก็วันนี้ถือว่าเราเสมอกันไปนะคะ
ไว้
ก็ถ้าเราชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย